โทรหาไอเทนไป เทนเอ้ย อะนะ ฮัลโหล พ่อเอ้ยเอาน้ำแน่นี่
เอายังเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์เจ้า
เอาได้
โยนขึ้นให้พ่อแล้วลูกโยนขึ้นให้พ่อ
อย่างแงนขึ้นมาอย่างแงนขึ้นมาจะน้อยขี้เหงื่อเข้าตา
อย่างเงี้ยลูก ฮัลโหลจอจอ ขึ้นมาลูกขึ้นมา
เก็บแล้วแม่บักขามนะน้องสละ
นี่ใช้ ก็บ่ได้เห็นเจ้าถิ่มมะขามลง
โอ้ยกินลง
ถิ่มลงเลยใจเลย
นั่นนะ ปุกปักปุกปัก คอนไปมันสิถูกหัว
เพาะเพาะเพาะมันถือหัวคนนะ จามจามอยู่นี่ จามไปลูก ถามหำบ่ ดูโทรศัพท์พ่อป้าเมียนก็บ่ได้พี่น้อง ถือมาให้พ่อมึงด้วย พ่อป้าเมียนในโต๊ะก็ไปยื้อเปาะเปาะว่าซั่น เปาะเอ้ยเต็มมือนะ เอาไปเมียนไปลูกไป ไปเอาขู่นะบักซี่ผู้มาใส่ไป นะขู่ข้างซี่นะลูกเพาะอย่าทิ่มลงมาเด้อเด้อ
พอแล้ว เก็บมาหมดแล้ว
ยังแล้วบักหลาเก็บเต็มกำมือมันเลย ป้าสะอ่อนเราเลยเนาะ
จะอ่อนไป
นี่ตา
นี่นะ เขา
โอ้ยขอบใจเนอะ
เขาตั้งหาร้อยใช่ไหม
ขอบใจจ้า ขอบคุณครับ
ใครเขานั่นจนที่เป็นแชน
<laughs> เปาะเอาเน่ทับเพาะนะ
เออขอบใจเด้อ
ใจ โอ้ยขอบใจครับ ขอบคุณครับ ครับ จามถามไผลูก ให้พอขึ้นอีก
ไปไปพอแล้วไป
อ่ะพ่ออ่ะ
สบายดีพี่น้องมา ไปไปไป
ไป ไป
มายัง
เจิบกับบ่ได้ใส่
นี่นี่พาเกือบยาวเด้อ
ไปหาหมอจังไหนกันลูก นั่งลงไม้ถังตาถังหู
มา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 
สบายดียามแลงๆเด้อค่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สบายดีป้าลุง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อสินเฮ็ดหยังกินน้อยามแลงน้อ
ดูดู
เปาะกาม
อืมพอสิใส่หม้อนี่เบิ่ง
เปาะพ่อเฮ็ดหยังกินเปาะ ใส่
เอามาสิต้มปลานิล
เอา ต้มดูกมันนะ พอแล้วจมโปะเนี่ย
มาพอสิไปใส่น้ำมา มาให้พอเฮ็ดมา
คือบ่เอาถ่านใส่ ถ่านคือบ่ใส่เฮ็ด
โอ้ บ่ได้กินดอกปลาลุงเอ้ย
อ่ะสิใส่น้ำสินเจ้าก็เบิ่งก่อน
พูดน้ำพูดลูกน้ำพูด
เฮ้พี่น้ำกินพี่ลูกมาใส่น้ำกิน โดย เนี่ยคนเสียดกินปลาลุง เออมาแม่บีบให้ โอ้ยตำปากจนคางเบิ่มซินตำปาก <laughs> ตำคางลูกก่อนพอมาบีบให้แน่
มาเจ้าแม่สิบี
บีบบ่ได้แล้วนี่ ปะ ปะเอ้ย
โดยโดยโดย เออเออ
โอ้ยตำเอาจับทำไม
โอ้ บีบมันซ่าลูกบีบมันซ่ามันนอนหน่อยนี่เอา
เอาวางลงลูกวางลง
ปงลงปงลง
อยากซอย
พอแล้ว
เอาเอา
สิไปกินลายเด้อ
หายอยากต้มปลา เออแม่สตี้เพาะให้นี่เพาะอ้าวขันได้หายแล้วก็คานก้อยก้อย ต้มลูกต้มไม่ได้ยังกิน อย่าข่างเอง หายอย่าข่าง
เบิ่ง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 
โดยโดยเพลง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  เออแม่เอาให้แม่เอาให้มาแม่เอาให้มา ขอบใจแม่ก่อน ไปใส่น้ำน้ำพ่อให้พ่อใส่ให้น้ำหน่อยหน่อยนึง เจ้าเก็ตออกบดสองเว้ย เผาหน่อยนะ
เอามาส่ง
เห็ดตัวหนึ่งก่อน หนึ่ง นี่แม่บีบให้อยู่นี่น่ะ น้ำมันคือบอก
สีต้มพร้อมแล้วก็สี จุน้ำพี่น้องเอ้ยสีจ้ำเนาะจ้ำปลา นิลพี่น้อง ลุงเพิ่นว่าอยากจ้ำปลา เอาก็สิแลเอาเนื้อมันก่อนเนาะ เอาเนื้อมันก่อนพี่น้องส่วน ก้าง หัวมันนี่เฮาก็สิ ต้มเฮ็ดน้ำซุป สดร้อนๆ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ต้องกินร้อนๆมันจั่งสิเข้ากันเนาะ อากาศมัน มันเย็นพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นอากาศ หนาว อือหือ บีแตก อืมเลยจังล่างเอา บีแตกก่อนแล้ว บีแตก ขม บ่ขมดอกพี่น้องเอ้ย บีแตกก็ล่างเอา มีดถือก่อน ถือไวเกิน น่าสิโตละโล โล พอดีนี่แหละพี่น้องน่าสิโตละโล พอดีเปี้ยๆ สองโตเนาะ เมนูนี้ก็บ่ได้กินหึงเลย จำปลานิล คันเลี้ยงแนวนี้เขาก็สิเอิ้นปลากระซัง คันเราซื้อมาแต่ตลาดนี่เขาก็สิเอิ้น ปลากระซัง เขาสิบ่เอิ้นปลานิลเนาะ หลายชื่อปลาก็ได้ ปลาแนวเดียวกันอยู่หากแต่หลายชื่อ เอาขี้มันไว้เฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มขมๆหน่อยหนึ่ง
หาปลากินไปเด้มากินกัน
นี่
โน้ลองเฟซมาอยู่อ่ะเนาะ
เนี่ยใส่เกลือก่อนพี่น้อง น้ำเฮากัดตัวผู้เฮาสิหั่นใส่กะใส่เกลือหน่อยหนึ่งพี่น้องให้มันแข็งเนาะ
จ่ายแล้วก็บินทิ้ง จบ ไม่มีใครเป็นหนี้ใครยังเป็นหนี้อยู่เดี๋ยวนี้ อย่าดวงจ่ายแล้วน้ำมันอ่ะ
จ่ายแล้ว
ซอยก็สิประมาณนี้พี่น้องแล้วแต่คนมักเนาะ อยากหนากว่านี้ก็ได้อยากบางกว่านี้ก็ได้อยากใหญ่อยากหยังก็ได้แต่ว่ามันสิอยู่ราวๆประมาณนี้เนาะ
สั่นลูกสั่น แข็งแข็งเจ้าค้านะสั่นเนาะ สั่นเนาะ สั่นออกมันมีมันมาเบิดเด้อ
ลางคนก็
บ่เบิดบ่ต้องเข้ามา
เอาหนังมันออก เอาแต่เนื้อ แล้วแต่ผู้มัก
อุ้ย
เฮานี่เอาทั้งเนื้อเลย
มันไม่คัก
กับหลังคนกันเลย
โอจินทำไมเอาเอาหนังออกมันไม่คักนะ
บ่ได้เอาออกเอาใส่ลังคน
มันจังแนมกุดกุดนะ
ผู้บ่มักเขาเจ้าก็เอาหนังออก
เฮ้ยมากเป็นเอาขี้ดินออกเฮ้ย มาเลยเด้อ มากวดเฮือนหรอปะ พ่อบอกตัวหนึ่งพ่ออย่างเนาะ น่ากินกันยัง จิ หมอยังจืด มี อ้าวชิน จากมีนจากมีนมีอะไร ให้เพาะซอยก่อนลูก
ยังบ่แล้วเวียยังบ่แล้วเวีย ใช่ลูกใช่
เออจากยังติดหัวนะออกแน่
เออเอาให้แน่เอาให้แน่
โอ้ย จากยังติดหัวพ่อเพิ่น ไปใช้ลูกเอาออกแล้ว อย่าติงพ่ออย่าติง ใบมะขาม
ให้มันออกแล้วบ่
ยัง <laughs> ใช้ถิ่มลงไหนบ่แม่นบ่เฮ้ย
ขอบใจเด้อ อ๋อ คือลายที่พุ่นน่ะ หือ ใช้ลูกใช้ใช้ ออกออกมานี่แล้วแล้วออก ขอบใจเด้อ
นางเบิ่ง
เออปลาลูกปลากินเยอะ กินบ่ เอ้ย ตอนนี้ยังกินบ่ได้ ใช้ลูกใช้
ขาม อย่าไปห้ามเพจผมเพาะ กี่ปุ่นสิตก
ผมสิหล่นลงนะเฮ้ย
อืม
อืมไปไปหาแม่ไปหาแม่ หาแม่หาแม่ โอ้ยเอาลงก่อนเอา มาลูก ดูดู มาสิเรียนไปใช่อีก
ตัวเจ้าของพสิไป ปลาใช้เพาะปิ้งเบิดเมื่อคืนนี่เด้
ดูดูดู เออ อย่าเฮ็ดได้อย่าเฮ็ดได้มันมันคาวมันคาวมันคาว มันคาวนั่นมา มาไป
มาแล้วบ่ถั่วดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกเบิ่งคักเลยบ๊ายบายพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าฝากไลค์กดไลค์กดแชร์
สบายด
ฝากเบิ่งฝากชม
ี
โอ้ย ตัวป่วน <coughs> คันแขวดิ คันแขว
พ่อบ่
<coughs> ชันชันขี้พุ่นออกเต็มโตเลย
เออกันพ่อเลย เสียไว้เด้อตอนนั้น